ยอดผู้ติดเชื้อรายงานของบ้านเรานะคะ 14,414 ราย มีรายงานผู้เสียชีวิต 122 คนนะคะ และถ้าไปดูยอดของการตรวจ ATK หลายท่านจะถามเข้ามานะคะว่า กล่องสีเหลืองสีส้มเนี่ยค่ะที่เรารายงานคือการตรวจ swab PCR แต่ว่ายอด ATK ไม่ได้ปิดบังนะคะ แต่ว่าจะแยกให้เห็นอีกก้อนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นการตรวจที่สถานประกอบการตรวจได้เอง ประชาชนตรวจได้เอง ตัวเลข ATK ของบ้านเรานะคะทั้งประเทศตรวจอยู่ที่ประมาณ 100,000 จำนวนของการรายงานผลบวกติดเชื้ออยู่ที่ 3-5% ของวันนี้อยู่ที่ 4% ก็คือ 4,000 รายนะคะ ยกเว้นในส่วนของจังหวัดชายแดนใต้ที่ผล ATK ยังค่อนข้างสูง ในเขตสาธารณสุขที่ 11-12 คิดเป็นอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ ถ้าดูกราฟอันนี้จะเห็นชัดนะคะ เป็นการรายงานการติดเชื้อ